สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆญาติสนิทมิตรสหายชายหญิงทั้งหลายที่เดินทางมา หลงเข้ามาดูในคลิปนี้นะครับ <coughs> น้าปูฮะ <coughs> วันนี้จะมาพูดคุยเรื่องของกีตาร์อีกแล้วนะครับ เพราะว่าถือกีตาร์อยู่ไม่ใช่ไวโอลินนะถ้าไวโอลินตัวขนาดนี้มันจะลำบากไปเอาเป็นว่ากีตาร์แล้วกันนะครับสำหรับตอนนี้นะครับก็จะมาพูดคุยต่อเนื่องในเรื่องของการจับคอร์ดคราวที่แล้วผมได้ทำเรื่องของการจับคอร์ดแบบครอบจักรวาลนะครับออกตัวไว้ก่อนว่า เทคนิควิธีการนี้เนี่ยสำหรับมือเก่าๆอาจจะแบบว่า รู้และชำนาญแล้วนะครับคลิปนี้เหมาะสำหรับมือใหม่เท่านั้นนะครับมือใหม่เท่านั้นซึ่งวิธีการจับคอร์ดที่ผมจะได้แนะนำไปเนี่ย มันจะสามารถทำให้ทุกท่านเล่นเพลงได้ ประมาณคือจับคอร์ดได้สัก 80% ละของคอร์ดที่อยู่บนโลกเนี่ยนะครับโดยวิธีการคิดเป็นฟอร์มคอร์ดจากความเดิมตอนที่แล้วที่ทำเอาไว้นะครับเป็นระบบก็คือระบบเคส C E D G อะไรต่ออีกกันวะลืมไปแล้ว <laughs> ย้อนกลับไปดูได้นะครับคลิกไปได้ที่การ์ดทางด้านไหนว่าซ้ายหรือขวาด้านบนนี้นะครับจะเป็นความเดิมตอนที่แล้วในเรื่องของการจับคอร์ดแบบ major คราวนี้เนี่ย ในคลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาคุยกันในเรื่องของทาง minor บ้างนะครับเพราะว่าคราวที่แล้วเนี่ย major จำได้ไหมฮะที่เราเลื่อนฟอร์มไปจาก E เลื่อนไป F เลื่อนไป G เลื่อนไป A เลื่อนไป B เลื่อนไป C มันจะสามารถทำให้เราได้จับคอร์ดได้เยอะมากๆวันนี้มีแค่3ฟอร์มนะครับ3ฟอร์มในส่วนของ minor นะครับจำให้ขึ้นใจ keyword ของคลิปนี้ก็คือมี A นะครับมี A A minor นะครับมี A minor มี D minor แล้วก็ E minor 3 ฟอร์มเท่านั้นนะครับ3ฟอร์มเท่านั้นจะสามารถทำให้ท่านได้จับคอร์ดในฟอร์มของ minor เนี่ยได้กว้างมากๆ 80% เลยก็ว่าได้นะครับอ่ะเรามาเริ่มกันดีกว่าพูดมากไปเดี๋ยวดูนานๆจะเปลือง Data อินเทอร์เน็ตเปล่าๆ 3G ยิ่งแพงๆอยู่ยิ่ง AIS นะพ่อคุณเอออย่าให้ 3G หมดนะช้ายิ่งกว่าเตาอีก <laughs> มันจะนอกเรื่องทำไมให้มันเปลืองเน็ตวะเนี่ย อ่ะเรามาดูกันที่ฟอร์มแรกนะครับ E minor นะครับถามว่าจับ E minor เป็นไหมนะครับทุกคนน่าจะจับ E minor เป็นถ้าจับไม่เป็นก็ง่ายนิดเดียวฮะ search Google แล้วพิมพ์คำว่า E แล้วก็ M ตัวเล็กมันจะขึ้นมาบานเลยนะครับ E minor เราจับแบบนี้ปกตินิ้วกลาง <laughs> นิ้วกลางกับนิ้วนางเห็นไหมฮะเราจะจับสายที่5แล้วก็สายที่4นี่คือ E minor โอเคคราวนี้เนี่ยวันนี้ผมอยากให้ทุกท่าน คิดเหมือนคลิปที่แล้วคือว่าเปลี่ยนฟอร์มนิ้วมันซะเอานิ้วนางกับนิ้วก้อยจับแทนโดยการเอานิ้วนางจับที่สาย5 fret ที่2นิ้วก้อยจับที่สาย4 fret ที่2แล้วดีดเป็น E minor ส่วนไอ้ nut สีขาวนี้สมมุติว่าเป็นนิ้วชี้เราเอานิ้วชี้เราทาบไปเลยครับผม มันก็จะเป็นลักษณะนี้อ่ะผมจะหดนิ้วกลางให้ดูนะครับอาจจะดูไม่ชัดหน่อยเพราะไม่อยากซูมนิ้วเดี๋ยวจะไม่เห็นหน้าตาหล่อๆ เมื่อได้ E minor แบบนี้แล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราทำเหมือนเดิมเลยนะครับ เมื่อเลื่อนขึ้นมา1ฟอร์มปั๊บ มันจะได้เป็น F minor เลื่อนมาอีก1ฟอร์มปั๊บมันจะได้เป็น F sharp minor คือตอนจับจริงๆไม่ต้องเอานิ้วกลางหดเข้าไปแบบนี้นะฮะมันจะอัปมงคลและดูลำบากมากเลยให้ชูขึ้นมาธรรมดาแบบนี้ช่วยมันกด ขยับอีกฟอร์มได้ G minor ขยับอีกฟอร์มได้ G sharp minor ขยับอีกได้ A minor คือขยับไปเรื่อยๆนะครับ ไม่สิ้นสุดคือจะขยับมาถึงนี่ก็ได้ถ้าความสามารถของนิ้วมีมากพอนะแต่ก็ไม่ค่อยมีใครก็ทำกันหรอกนะครับ นะเนี่ยเราได้ฟอร์มแล้วจาก E minor เราได้ F minor F sharp minor G minor G sharp minor A A sharp minor หรือว่า B flat minor ไปที่ B minor C minor มีรถวิ่งผ่านด้วยห้องเรียนผมเจริญมีถนนตัดผ่าน <laughs> คลิปนี้ไม่มีหมาเห่า <laughs> ฆ่าตายหมดแล้ว ต่อไปเมื่อได้ E minor แล้วเรามาดูฟอร์ม A minor มั่งปกติ A minor เราจับแบบนี้ใช่ไหมฮะนิ้วชี้เฟสที่1สาย2นิ้วกลางเฟสที่2สาย4และนิ้วนางเฟสที่2สาย3เช่นกันครับเปลี่ยนฟอร์มมันซะนะครับยกนิ้วชี้ออกไปทาบตรง nut ตรงนี้แล้วก็เอานิ้วนางมาแทนตำแหน่งนิ้วชี้นิ้วกลางแทนตำแหน่งนิ้วชี้กดสายที่2เฟสที่1แล้วก็นิ้วนางแทนตำแหน่งนิ้วกลางกดเฟสที่2สายที่4นิ้วก้อยเฟสที่2สายที่3เป็น A minor ส่วนนิ้วชี้ทาบไปตรง nut นะครับ จาก A minor นี้เราเลื่อนขึ้นมา1ช่องมันจะกลายเป็น A sharp minor หรือ B flat minor ทันทีนะครับเลื่อนไปอีก1ช่องมันจะกลายเป็น B minor เลื่อนไปอีก1ช่องมันจะกลายเป็น C minor เลื่อนไปอีก1ช่องมันจะกลายเป็น C sharp minor D minor D sharp minor หรือว่า E flat minor E minor E F minor จะบอกว่า E sharp ขอโทษเว้ยทุย <laughs> เนี่ยฮะ มันจะทำให้เราสามารถคิดคอร์ดใหม่ๆได้ทันโดยที่เพื่อนๆไม่จำเป็นต้องไปเปิดดูหนังสือฟอร์มคอร์ดหรือต้องไป search อะไรมากมายเพียงแต่ว่าจับคอร์ด root ของมันให้ได้ก่อนนะครับจับคอร์ด root ของมันให้ได้ก่อนอย่างที่ผมได้พูดคลิปที่แล้วคือว่าแบบถ้าเป็นทางทฤษฎีเนี่ยเราเรียกว่า shape นะครับอย่างสมมุติว่าเขาให้จับ shape D minor shape A D minor shape A minor มันก็คือฟอร์มนี้ อาจจะงงนิดนึงนะครับสำหรับท่านที่เผลอเปิดมาเจอคลิปนี้เลยแล้วยังไม่ได้ดูตอนแรกนะครับแนะนำว่าลองย้อนกลับไปดูแล้วมันจะงงน้อยลงว่างั้นเถอะอ่ะเรามาอันสุดท้ายสำหรับคลิปนี้ D minor ครับผม D minor จับ D minor ได้ไหมฮะถ้าจับ D minor ได้เหมือนเดิมครับผม Google ช่วยได้ <laughs> ผู้ทำคลิปทำไมวะเนี่ยแนะนำให้ดู Google อย่างเดียวเลยนะครับจับ D minor ปุ๊บเปลี่ยนฟอร์มมันซะเอานิ้วชี้ยกขึ้นแล้วเอานิ้วที่เหลือทั้งหมดไปแทนตำแหน่งเดิมนะครับนิ้วกลางจับเฟสที่1สาย 1 นิ้วนางจับเฟสที่ 2 สาย 3 นิ้วก้อยจับเฟสที่ 3 สาย 2 มันอาจจะแลดูลำบากยากเย็นแสนเข็ญอัปมงคลมากกับการจับแบบนี้เพราะว่าเราไม่ถนัดนะครับแต่ผมเชื่อว่าถ้าไม่ฝึกมันไม่มีทางถนัดนะมันไม่มีทางลัดนะมันต้องฝึกมันต้องฝึกเอานิ้วชี้ทาบนี่คือ D minor เลื่อนไป1เฟส เป็น E flat minor เลื่อนไป1เฟสเป็น E minor เลื่อนไปอีก1เฟสเป็น F minor นะครับซึ่งมันมีตัวเลือกอย่างที่ผมบอกเอาไว้ว่าโอเคถ้ามันยุ่งยากในการจับแบบนี้สมมติว่าเราอยากจะจับคอร์ด F minor โอ้โหมันยุ่งยากมากเลยเพราะว่ากำลังนิ้วเราไม่พอเราไม่ถนัดในการจับแบบนี้เมื่อกี้มันมีตัวเลือกก็คือ เราสามารถจับในฟอร์ม E ก็คือ shape E นั่นเองนะครับเนี่ยเห็นไหมฮะพอเล่นไปเรื่อยๆปุ๊บมันก็จะวนกลับมาที่เดิมมันก็จะวนกลับมาที่เดิมอ้าวถามว่าเอ้าแล้วมันจะมีประโยชน์อะไรที่จะมาฝึกจับยากๆมันจะมีประโยชน์อะไรมันมีประโยชน์ฮะมันมีประโยชน์แน่นอนในเรื่องของการเมื่อเราเล่นไปเรื่อยๆเมื่อเราเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะมีเมโลดี้บางตัวคอร์ดบางรูปที่สามารถเล่นได้ในเมโลดี้นั้นๆเพราะฉะนั้นฝึกเอาไว้หลายๆฟอร์มนะครับอาจจะไม่ถนัดในช่วงแรกๆนะครับอาจจะไม่ถนัดในช่วงแรกๆก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่นะครับปัญหาใหญ่ของความไม่ถนัดก็คือขี้เกียจซ้อมมากกว่า <laughs> ขอบพระคุณครับผมที่ติดตามกันมาไม่อยากจะพูดมากเดี๋ยวจะเปลืองเน็ตอย่างที่บอกนะครับเนี่ย3ฟอร์มนี้เอาไปแปะรวมกับ5ฟอร์ม major ในคลิปแรกนะครับแล้วก็มาดูต่อเนื่องในฟอร์ม3ฟอร์มนี้ผมเชื่อว่าทุกท่านทำได้แน่นอนมันไม่ยากเกินไปมีนกด้วยธรรมชาติมากมายนะครับก่อนจากกันวันนี้ก็อย่าลืมนะครับฝากผลงานคลิปการสอนทั้งหมดด้วยแล้วก็ฝากติดตาม Subscribe เพื่อเป็นแรงกายแรงใจให้สายันสัญญานิดนึงนะครับช่วงนี้มีผลงานใหม่ๆด้วยเพื่อนๆที่เข้ามาอย่าตกใจนะครับปูเก๋าคิสคลับ ปูเก๋าคิสคลับเป็นยังไง ลอง search เข้าไปดูนะครับเป็นบทเพลงสำหรับเด็กๆนะครับเด็กๆอนุบาลจนถึง8ขวบอะไรเงี้ยนะใครที่มีลูกมีหลานก็ฝากเอาไปเปิดให้ลูกหลานฟังแบบเพลินหูเจริญตามีวาดรูปด้วยนะมีวาดรูปด้วย <laughs> ขอบคุณมากครับขอบคุณที่ติดตามครับขอให้มีความสุขกับการเล่น กีตาร์นะครับผมบ๊ายบาย